สวัสดีครับท่านผู้ชมก็มาพบกับ ช่วงที่2ของพี่เอกฮีโร่วันนี้เป็นคลิปของพี่เอกฮีโร่ หลังจากก่อนคลิปนั้นมีก็พี่เข้ม พี่ไก่พี่สมชายพี่เอสนะครับ เดี๋ยวไปดูกุ้งราคาที่อกุ้งเผาบายพาสโคราช ตรงข้าม เยื้องๆศาลปกครองครับไปดูไซส์กุ้งกันเลยครับ เดี๋ยวเรานับให้เห็นเลยครับ 1 2 3 4 5 6 7 14 ตัวครับ กุ้งไซส์กลางราคา600 บาทครับ ตกตัวเท่าไหร่ครับพี่เอกครับ
14 ตัว
พี่เอกลองหาเนี่ยครับพี่เอกแต่ก่อนเก่งคณิตศาสตร์นะเด็กบูรณพลเนี่ย
654 600นะ
200
14 ตัวตกตัวเท่าไหร่
642
ตัวละ
42 บาท
42 บาทตีไปตัวละ40 บาทครับโอเคครับ
ครับผมประมาณ
ก็ที่แอเรีย17ก็7ตัวเท่าไหร่ครับ8ตัวเท่าไหร่
200
8ตัว200ก็เราอยู่ใกล้กว่าอันนี้เขาส่งมาไกลเนาะ จากอยุธยาเราอยู่ใกล้แถวๆวัตถุดิบมากกว่าว่า นี่ครับ
ถูกกว่า
นะ
ที่ร้านพี่เหลือ25 บาทตัวนะ
ก็ เกือบครึ่งต่อครึ่งเลยนะ เราอย่าไปพูดอย่างนั้นเสียหายเขา
ไม่รู้ไม่ได้เลย
ร้านเขาเสียหายไม่ใช่เราให้เราอำเล่นครับกุ้ง ที่เอเรีย17ก็ตัวเล็กกว่านี้หน่อยครับเรามีหลายไซส์ให้เลือกเราไซส์เล็กครับนี่เราพูด กระเซ้าเยาเย่เล่นแต่กุ้งที่นี่เรามาเพื่ออยากทานที่นี่เมื่อ2 ปีที่แล้วเราเคยพา บุตรรัตน์เป็นจันทร์มารับประทานก็ราคาอยู่ประมาณนี้ตลอดครับเมื่อ2 ปีที่แล้วก่อนที่จะไปแข่งมหาสารคามนะ สนามมดแดงครับ แข่ง FMFCT เดี๋ยว ที่ขาดไม่ได้ของคนโคราชเวลามาโคราชก็ต้องกิน
เฮ้ยเอา
นี่
ผัดหมี
เอา แล้วพี่ครับ
กระโทกหรือผัดหมีโคราช
ผัดหมี่โคราช
แล้วผัดหมีกระโทกอยู่ที่ไหน
อันนั้นขนมจีนปลาดุก เขาเรียกขนมจีนปลาดุก
นี่ครับ ข้าวน่าจะข้าวหอมมะลินะ
ใช่
นี่ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาดู พี่เอกทานกุ้งกับส้มตำผัดหมี่ครับ คุณเชอรี่แกะให้น้องเอกนะสักตัว
ผมทำพี่เดี๋ยวเก็บเอง
งั้นก็ให้พี่เอกแกะให้พี่ลี่หน่อยป่ะโอเค
อืมฮะ
ก็คือเราอยากดูการแกะกุ้งเฉยๆไม่มีอะไรครับ เอก พี่ลี่แกะให้น้องเอกหน่อย
ขยะ
อันนี้ที่ใส่ขยะนะครับตอนแรกผมนั่งไม่ออกว่านี่เขาเอากระถางต้นไม้มาไว้ทำไม
อยู่เลยผมไม่เคยเยอะ
กาแฟดีครับผมขออนุญาตครับ ขอดูพี่เอก ที่เสียดายชินโจนะครับชินโจ
โจมากินแต่หัวนะ
กินแต่หัว
โอ้
ดี
หรือเปล่า
ทุบหัวดีหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่พี่ตู่ได้คนนึงนะ
ฮะ
โจชอบกินหัวกุ้งฉลาด
ใช่ใช่ใช่
และเก่งด้วย
ครับ นี่บรรยากาศท่านผู้ชมเห็นไหมครับ วันนั้นผมบินพารามอเตอร์มาจากโคกหนองนาชินโจ ระยะทาง1 กิโลบินมาสวยมากสวย ยิ่งมองจากข้างบนยิ่งสวยครับ เนี่ยน้ำครับขนาดมีน้ำมีพัดลมหลังคาทรงอินโดนีเซีย สูงสูงจัวๆเงี้ยครับ แล้วก็
ห่วย
ทรงฟิลิปปินส์ครับ
โอ้ยเฮีย หัวมันก็หยิบ
เราจะกินแค่นี้ครับแล้วเราก็เช็คบิลเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวเรานัดกับพี่วุฒิร่วมบินโคราชเจอกันที่โคกหนองนาชินโจคิดตังค์เลยครับ เท่าไหร่ครับ
1,010 บาท
1,010 บาทครับนี่ครับท่านผู้ชมไม่แพงครับ กุ้ง14ตัวผัดหมี่ แล้วก็นี่ส้มตำข้าวโถหนึ่งน้ำเปล่าขวดใหญ่แล้วก็มีน้ำชาพี่เอกขวดหนึ่ง เดี๋ยว ขออนุญาตจ่ายตังค์ก่อนครับ มือเปื้อนเนาะ1,000เรามาเจอนี่อยู่นานมากเลยนะไม่ยอมไปไหนเลย กี่ปีแล้วเนี่ย
อยู่5-6 ปี
ก็ผมมาเมื่อ2 ปีที่แล้วผมยังจำได้เลย คนจำไม่ยากครับเพราะว่าผู้หญิงที่ชอบผู้หญิงด้วยกันจำง่ายครับ เมื่อกี้แฟนนี่ แฟนอยู่แผนกไหน แฟนเป็นผู้หญิงเนี่ย ผมชอบนะผมก็ชอบผู้หญิง เคยคิดจะเปลี่ยนใจชอบผู้ชายบ้างไหม
พัดลมก้มไม่ได้นะ
ไม่ได้ได้แค่นั้น ถ้าอยากโดนพัดลมต้องขยับไปนั่งตากแดดนู่นเขาทำมาเพื่อสองเถาะ นี่ครับไม่แพงเท่าไหร่แต่ก็สำหรับอาชีพอย่างเราก็ ถามว่าไม่แพงเท่าไหร่ต้อง 3-4 เดือนมากินทีเนาะได้อยู่แต่เมื่อ
ทิป20 บาท
ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
กระเซ้าเยาแย่เล่นนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวบอกน้องผู้ชายเด็กเสิร์ฟมาหาหน่อยครับ โอเคครับ สำหรับเดี๋ยวอย่าดูพี่เอกกินกุ้งสักตัวที่ดูท่าทางการกินพี่เอกอ่ะแต่ก่อนถ่ายในชินโจเอาพี่เอกเอาจิ้มน้ำจิ้มแล้วก็ใส่ปากสักตัว
ผมจิ้มอย่างนี้นะขออนุญาตนะพี่
โอเค ขออนุญาตครับท่านผู้ชมครับ นะ ดูครับ
ขออนุญาตนะ
ไหนๆค่อยๆดีๆค่อยๆเคี้ยวโอ้ยนี่จะเป็นดาราหน้ากล้องเลยนะพี่เอกค่อยๆเคี้ยวเอาเคี้ยวใหม่เคี้ยวใหม่ เขารักษาภาพพจน์เขามากเลย ลองใหม่จิ้มใหม่จิ้มใหม่
อร่อยพี่อร่อย
น้ำจิ้มถ้วยใครถ้วยมันอยู่แล้วจิ้มเลย
อร่อยพี่
เอาค่อยๆค่อยๆค่อยๆนะครับท่านผู้ชมดูครับ โอ้ยมันแกไม่มองกล้องเลยแกก็ก้มหน้าก้มตาเนี่ย ต้องฝึกอีกหน่อยครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ